สบายดีอยู่ดีมีแห้งก็มาแต่งมาลานะครับวันนี้ดูท่าแล้วฝนน่าจะตก ถึงฝนจะตกเราก็ต้องเตรียมนะครับเตรียมยาสมุนไพรเพื่อจะดูแลคนป่วยหรือ ญาติพี่น้องที่สั่งยากันเข้ามา บางทีก็จะ ยังไม่ บางทีอาจจะไม่ทันใจมากเท่าไหร่นักเพราะว่า งานก็เยอะนะครับทั้งจะเตรียมทั้งหั่นทั้งเตรียมทั้งทำยาหลายอย่าง ก็เลยจะไม่ทันใจเวลา คนโทรมาก็โทรกันเข้ามาเยอะ ทีนี้บางเจ้าก็ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็อย่าเพิ่ง น้อยใจอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งวันนี้ มีคนที่เป็นโรคนิ่ว นิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นิ่วในที่ต่างๆแม้แต่นิ่วในถุงน้ำดีนะครับ เราก็สามารถ นำยาตัวที่หมอแตงจะพาไปดูวันนี้ ไปทำกินได้ ทีนี้จะเป็นต้นอะไรนะครับ คือเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเราก็มาคุยกันก่อนว่า คนที่เป็นโรคไต เป็นนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในกระเพาะปัสสาวะพวกนี้สามารถกินได้เลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็น ไตเสื่อมไตวาย ก็กินเยอะไม่ได้เพราะว่าไตไม่มีค่าฟอกน้ำ ไตเนี่ยทำงานไม่ได้พูดง่ายๆทีนี้พอกินเข้าไปมันก็จะล้นมันก็จะท่วมปอดท่วมแน่นท้องอะไรต่างๆเพราะ ร่างกายระบบไตมันบริหารจัดการน้ำไม่ได้ ก็เลยให้กินได้ครั้งละ1ช้อน ก็กินดูอาการนะครับ บางคนโทรเข้ามาจะกินสูตรที่หมอแตงลงคลิปไปหลายคลิปได้ไหม อย่าเพิ่งไปกินนะครับเพราะว่าอาจจะอันตรายเพราะว่า เรายังไม่รู้จักวิธีกินแล้วยังไม่รู้จักวิธีแก้ไขพอแต่ถ้าเป็นพืชสมุนไพรนี่สามารถกินได้ ไม่อันตราย เราก็กินทีละ1ช้อน แต่ถ้าเป็น โรค นิ่วนี่กินได้เป็นแก้วๆเลยนะครับ วันนี้ไปมาเจอต้นหนึ่งแล้วก็เจ็บมาแล้ว คือต้นนี้ นี่นะครับ ดูลักษณะไว้ อันนี้ก็เรียกว่า หญ้างวงช้าง จะมีขนสักๆมีขนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่ง เราก็จะใช้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ ต้นตาลนี่ บางทีก็เกิดขึ้นตามท้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา บางคนก็นึกว่าไม่มีประโยชน์ ส่วนที่เราจะใช้ทำยาก็คือตัวนี้ นี่หล่นลงมา นี่นะครับเป็นดอกของต้นตาล อีสานเกษียณว่าค้อยตาล งวงตาลเราก็เรียกนะครับสองตัวแล้ว นี่หล่นลงมานี่คนเขาทิ้งไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเป็นหมอก็เก็บเอาไปใช้งานได้ วันนี้เนื่องจากฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับตกแรงซะด้วย เราก็ไปเก็บมา ส่วนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค้างท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า ถ้าวันไหนฟ้า แจ้งดีๆฝนไม่ตกจะพาไปดูอีกเที่ยวหนึ่งหรือไม่ก็ไล่ดูคลิปของหมอแตงได้ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่จะสามารถเอามาทำเป็นยาตัวนี้จะเป็นยารักษานิ่ว ในไตนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นิ่วที่ต่างๆนะครับ เราก็ได้ หญ้างวงช้างนะครับอันนี้หญ้างวงช้าง จะรักษาเกี่ยวกับนิ่วเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะขับปัสสาวะ แก้ภูมิแพ้ได้ด้วยแก้โรคงูสวัดได้ด้วยนะครับ ไม้ต้นเดียวรักษาได้หลายโรคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ถ่ายมาให้ดูเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นดอกของต้นตาลงวงตาลหรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าค้อยตาล ทีนี้ตัวนี้คือหญ้าพันงู ขึ้นอยู่ตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนาหรือถนนหนทางทั่วไป ปกติวันนี้หมอแตงจะพาไปดูที่ข้างถนนแต่ว่า มัน ฝนตกก็ไว้ก่อนดูของแห้งไปก่อนนะครับ นี่แหละดอกนะครับใบก็เป็นใบเหมือนใบหญ้าธรรมดานี่แหละ ต้นก็ธรรมดานะครับ อันนี้เถาวัลย์เปียง เถาวัลย์เปียงก็จะมีลักษณะเป็นเส้นอย่างนี้เหนียว เขาจะใช้นิยมใช้ไปทำเชือกเมื่อก่อน แล้วก็อันนี้ ขาวๆนี่คือสารส้ม สารส้มนี่ก็จะชำระล้าง ช่วยล้างสิ่ง กินไม่ค่อยดีอะไรต่างๆ ก็จะใช้ตัวนี้ สังเกตดูถ้ารักแร้อาบชื้นเขาก็จะใช้ตัวนี้เราไปขัดฟอกถูเพื่อให้ไม่เกิดเหงื่อ นะครับส่วนที่ใช้เราก็จะใช้ ทุบออกมาจากก้อนนี้แหละ ใช้ประมาณนี้นะครับ ใส่มากไม่ได้เปรี้ยวมาก ก็กัดมากด้วย5ตัวนี้นะครับ เอามารวมกันทั้งหมดแล้วก็ เอาไปต้มในน้ำ1 ลิตร ต้มแค่เดือดพอเดือดแล้วเราก็ยกลงมาก็เทกิน เป็นยาธรรมดาเหมือนยาธรรมดาทั่วไป อัตราส่วนก็ถ้าต้น เล็กอย่างนี้ก็ทั้งต้น อันนี้ก็ประมาณ เราก็กะดูให้มันเสมอเสมอกันนะครับ อันนี้สารส้มนี่ใช้เท่านี้แหละ1อันนี้ก็ประมาณ3ชิ้นอย่างนี้ อันนี้ก็ต้นหนึ่ง อันนี้ก็หยิบมือหนึ่ง อันนี้ก็3ชิ้น แค่นี้ก็พอนะครับรวมกันได้ก็ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ต้มกินนะครับตรงนี้ ทีนี้คลิปที่หมอแตงลงไปแล้ว ตัวนี้จะหาง่ายหาตามท้อง ถนนทั่วไป แต่คลิปที่คนหาเบี้ยจันนะครับที่ลงไปแล้วเนี่ย ที่บอกว่าเบี้ยจันมาตำใส่น้ำมะนาวแล้วก็กินบางคนก็ ไม่รู้ว่าจะไปหาเบี้ยจันตรงไหนก็ใช้วิธีนี้นะครับ วิธีต้มก็ใช้ตัวนี้ 4-5 ตัวนี้ ถ้าสมมติว่าหาเบี้ยจันได้ก็เอาเบี้ยจันหาซื้อได้ที่ไหนก็ร้านขายยาสมุนไพรทั่วไป ขายยาจีนขายยาแผนโบราณเขาจะมีขายทั่วไป พูดเบาๆเขาก็รู้นะครับเบี้ยจันนะครับ เอามาก็มาตำตำตำแล้วก็บีบมะนาวใส่ มะนาวจะใช้1ลูก2ลูก3ลูกก็ได้ แล้วแต่เรา ก็กินให้หมดแล้วก็กินน้ำตามเยอะๆสูตรเบี้ยจันนั้นนะครับต้มกิน เบี้ยจันก็ตำผสมน้ำมะนาวกิน นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ชัดเจน ก็ โทรมาถามก็แล้วกัน แต่ว่าเท่าที่บอกไปนี่ก็เปิดดูบ่อยๆถ้าเกิดว่า ดูไม่ชัดก็ดูหลายๆรอบจะได้เข้าใจนะครับ สูตรนี้คนที่เอาไปกินก็กินอยู่ประมาณ3ชุดอันนี้เขาเรียกว่าชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งมี5ตัว ต้มกินได้อยู่ประมาณ3วันมันก็จืดแล้ว ก็เปลี่ยนชุดใหม่หม้อใหม่ ก็กินไปประมาณสัก3ชุด3ชุดก็กินอยู่9วัน 9วันถึง10วัน มันก็จะเห็นผลนะครับ บางคนกินไม่กี่ครั้งมันก็ออกแล้วถ้ามันไม่ใหญ่เกินไป แต่ถ้าคนที่มันใหญ่มากนิ่วใหญ่มาก มันก็ค่อยๆสลายไปทีนี้สังเกตยังไง มีคนถามว่าสังเกตยังไงถ้านิ่วออก เราก็ไปฉี่ใส่ขวดถ้าฉี่ธรรมดานี่ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าฉี่ออกมันก็ปนกับฉี่ออกไปเลย แต่ถ้าเราฉี่ใส่ขวดก็จะเห็นตะกอน มีบางคน โทรมาโอ้ยหมอแตงผมกินเข้าไป 2-3 วันแล้วทำไมมันยังไม่รู้เรื่องมันฉี่ใส่ขวดก็ไม่มีอะไรออก แสดงว่ากินยังไม่ถึงกินต่อไปอย่าเพิ่งกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตับต่อไตเพราะมีนิ่ว ถ้าไม่มีเชื้อโรค ไม่มีโรคกินเข้าไป กินต่อเนื่องนานๆมันถึงจะมีอันตรายแต่ถ้ามีโรคนี่กินเข้าไปเลย กินไปกินมาวันที่4โทรมาอีกทีหนึ่ง บอกว่าผมฉี่ใส่ขวดแล้วมันออกมาเป็นขุ่นๆ มันใช่ไหมหมอเอามันก็ใช่นั่นแหละมันใช่แหละทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัวนั้นเริ่มออกมาแล้วขุ่นๆแล้วนี่ เขาก็ถามต่อไปอีกว่า ไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังเราจะกินยาต่อไหม ก็กินเข้าไปแล้วก็ทำวิธีเดิมก็ขี่ใส่ขวดแล้วก็ดูตะกอนตะกัน ว่ามันมีผงหรือเปล่าถ้ามันใส เนียนไม่มีแล้ว หลังจากที่มันขุ่นออกมาแล้วเนี่ย มาขี่ต่อเนื่องอีกวันหนึ่ง2 วัน 3 วัน ถ้ามันไม่มีแล้วก็ถือว่ามั่นใจว่ามันหมดแล้ว หรือมันเบาบางแล้วก็เดี๋ยวร่างกายเราจะจัดการกับ นิ่วได้เองไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นไตเสื่อม ใช้สูตรเดียวกัน เพียงแต่ว่าเอาสารส้มนี้ทิ้งไป นะครับ สารส้มนี้ไม่ต้องใส่สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อม ใช้เฉพาะนี้4 อย่างก็คือ หญ้าพันงู เถาวัลย์เปรียง แล้วก็ยะงวงช้าง หญ้างวงช้างงวงตาล ใช้4 อย่างนี้พอนะครับ ต้มกินทีละช้อนอย่ากินเยอะกินเยอะไม่ได้ไตทำงานไม่ได้แล้ว เหมือนกับซ้ำเติม เราค่อยๆกินไปดูอาการไปกินทีละ1 ช้อนโอ้ถ้ารู้สึกเบาสบายขึ้น บางคนกินไม่นานก็ฉี่ได้เอง เพราะพวกฟอกไตนี่จะ ถ้าได้ฟอกเข้าไปแล้วนี่ฉี่ก็จะเริ่มหายไปหายไปหายไปจนฉี่เองไม่ได้ เพราะมีแต่รอจะฟอกไตอย่างเดียว เพราะอะไรเพราะว่าไตมันไม่ทำงานแล้ว ทีนี้พอกินในนี้แล้วบางคนก็บอกว่าเอาผมฉี่ได้เอง ผมเริ่มฉี่ได้เองแล้ว เราก็จะเหมือนกับได้ชีวิตใหม่นะครับ เอาละไปกินดูแนะนำวิธีการกินการต้มวิธีการใช้วิธีการรักษา ทั้งขั้นตอน วิธีตรวจเรียบร้อยนะครับ ก็ไปลองไปทำกินดูถ้ากินดีกินถูก กินแล้วก็ถือวานถือยาให้ช่วงให้เศร้า